เยอะมาก บนด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเรานั่งกินข้างบนดีกว่า ถ้าบรรยากาศตอนเย็นท้องฟ้าตอนเย็น ร้านนี้จะคนเยอะที่สุดนะ ไม่น่าเข้ามาจอดรถกันตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปตรงคลองบางหลวงได้ ตรงนี้คือวัดคูหาสวรรค์ ใครมาก็เอารถมาจอดได้เนอะ ที่วัดคูหาสวรรค์ ไม่ได้ฝรั่งเขาเรือรับฝรั่ง ลง ที่ มาเช้าไปหรือเปล่าเนี่ยไม่ค่อยมีของขาย นี่คลองหลวงนะคะ จะหากาแฟนั่งทานหน่อย ถ้า ถ้ามีกับแก้มขนมเค้กด้วยยิ่งดี เพราะแต่บ้านมันอยู่ริมน้ำจริงๆอ่ะเพราะพื้นเป็นพื้นไม้ มีเรือด้วยอ่ะ ค่ะนะ ตรงนี้เป็นที่นั่ง ที่ร้านแรกนะที่เดินเข้ามาตรงซอย เราต้องเดินผ่านซอยนะ สวยมากดอกนี่สวยนะ ของแท้ของแท้ สวยดีอ่ะ เขาออกดอกทั้งปีหรือเปล่าไม่รู้ มีบ้านมีเขาปลูก เราจะดูว่ามันจะเข้าทางไหนอะ เดินเลาะริมชายน้ำอะ นี่ไงคลองบางหลวง แล้วดูสะพาน สะพาน ห้อย คนญี่ปุ่น ห้อยแบบนี้เลย อ๋อเดินเลาะริมน้ำได้เนอะ บ้านจะอยู่ริมน้ำเนอะ อะไรคือร้านค้า ริมน้ำแถวนี้จะเป็นห้องแอร์เนาะ <coughs> ก็เลยก็จะมีก๋วยเตี๋ยวขายเนาะ ตรงนี้สวยอะ ไปเลยไปเลย กินน้ำดีกว่า นี่คือของเก็บ เก็บขยะนะ สวายเยอะเต็มพื้นท้องน้ำเลย ฝั่งนู้นจะเป็นคาเฟ่เนอะ
เออน่าไปเนาะ
อ่าไปนั่งแถวนั้นนะ เดี๋ยวสักพัก เยอะมาก มืดหน่อยนะ เต็มท้องน้ำเลยอ่ะ อืม อืมมีอาหารปลาด้วย ไม่ดีอะไรอ่ะยัด ยัดสังกะสี อ๋อตรงนี้มีมีน้ำ ในน้ำด้วย
Поэтому на, да, и потом, поэтому такой высокий, чтобы нужно Обязательно переступить нельзя, наступать. Да.
หอมกาแฟ อืม ใส่เอาขายกาแฟ
Потому что в Таиланде многие считают, как нас уже не понимают, но
ค่ะ หอมหอมกาแฟไหม เดี๋ยวเรานั่งทานกาแฟดีกว่าตรงนี้ เจอร้านปุ๊บไอ้นั่นเลย เฮ้ยแต่มันก็มีอีกที่ แต่ตรงนี้ก็น่า หอมอ่ะ อันนี้เหมือนไหม <laughs> เหมือนไหม เหมือน เหมือนคนเลยนะปั้นอ่ะ อันนี้คือมุมถ่ายรูปนะ นู่น เขาถ่ายเราเราถ่ายเขาอันนี้มีข้างบนด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเรานั่งกินข้างบนดีกว่า ข้างบนนี่ ดูข้างบนข้างในนะคนเยอะด้วย กินร้านนี้ด้วยข้างบน ร้านนี้มีรูปปั้นเยอะ ร้านนี้จะคนเยอะที่สุดนะ แล้วเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นดีกว่า เดินได้ไหมอ่ะ ก็จะมีพวก ข้างในก็มีที่ เขาทำที่นั่งหลายที่นะ เข้ามาต้องถอดรองเท้านะคะ เพราะเมื่อกี้ดันไปใส่รองเท้าเขา ตรงนี้ก็เป็นพระปรางเนาะ เป็นสถูปหรืออะไร ร้านนี้แต่คนเยอะเนาะ
แล้วฝายอยู่ไหนอ่ะ
คุณป้านั่งสบาย นั่งอยู่ระเบียงบ้านมองริมน้ำเนอะ อันนี้นั่งเอียงๆถ่ายเนาะ ภาพมันก็เลยเอียง ร้านนี้จะเป็นร้านที่คน คน คนเยอะที่สุด สะพาน อันนั้นทัวร์ลง ถ้าบรรยากาศตอนเย็นท้องฟ้าตอนเย็นพระอาทิตย์นั้นก็จะ
แต่สวยอะ
อันนี้เดินอีกทาง ตรงนี้มันไม่ค่อยมีคนเดินอ่ะตรงฝั่ง ที่หันหลังกลับไปจะมีคนเดิน ด้านฝั่งนี้ ของหยอก มันกินอะไร ตอนมาแรกๆอ่ะ ร้อนตอนนี้พอแดดไม่มีแล้วก็ค่อนชั่วละบรรยากาศจะน่าเดินหน่อยถ้าแดดไม่มี น้ำแก้วละเก้าสิบเมื่อกี้ทาน ร้านนั้นจะเป็นร้านของศิลปินฝรั่งจะเยอะนะจะเข้าร้านเขาเยอะ เพราะว่าน่านั่งอ่ะ บ่อนั้นน่าจะมีปลานะ แล้วนี่ก็มีทัวร์มาลง คลองบางหลวงมีอะไรไม่เคยมา <coughs> ลองมาดูเนาะ นั่ง เอ็ม อาร์ ที จาก สนามชัย แล้วก็ มาลงที่บางไผ่
ฝนไม่ตกมาแล้ว
ต่อ ต่อ มอเตอร์ไซค์ด้วยมอเตอร์ไซค์จริงๆคุณลุงเขาคิดแค่สิบห้าบาทนะ แต่ป้าให้แกยี่สิบเพราะรู้สึกว่ามันมันจะเข้าซอยมาลึกแล้วผ่านหมู่บ้านเยอะมาก หรือว่าเราไปไหว้พระก่อนนะ อันนี้อ่ะ มีคลองบางหลวงต้องเข้าตรงนี้เหรอ ตลาดต้องชม วันนี้เรามาเช้าไปมั้ย น่าจะเช้า มาถึงนี่ แม่ค้ายังไม่เปิดร้านเลย บางร้านนะ แสดงว่ามาเช้ามาก ตื่นเช้าวันนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ ลืมไปพามาดู ดูป